สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอล FA Cup อังกฤษในรอบที่ ห้า หรือรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกันดีกว่า ประจำเช้าวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด มีเตะกันอยู่ สี่ คู่ เริ่มกันที่สวอนซีเปิดบ้านแพ้กับแมนซิตี้ไป หนึ่งสาม เกมนี้แมนซิตี้ได้ สาม ประตูจากไคลวอลเกอร์ ลาฮิมสเตอร์ลิง แล้วก็กาเบรียลเจซุสนะฮะ ส่วนทีมเจ้าบ้านได้ หนึ่ง ประตูปลอบใจจากมอร์แกนวิทเทเกอร์ เลสเตอร์ซิตี้ก็เอาชนะทางไบรตันไปได้ หนึ่งศูนย์ ฮะ จากลูกยิงของเกเลชี อิเฮนาโช เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเอาชนะทางบริสตอลซิตี้ หนึ่งศูนย์ จากลูกจุดโทษของบิลลี่ชาร์ปฮะ แล้วก็คู่สุดท้ายนี่ต้องบอกว่าโอ้โห สุดมันเลยทีเดียวฮะ ก็ปรากฏว่าเอเวอร์ตันครับ เอาชนะสเปอร์ไปด้วยสกอร์ ห้าสี่ ครับ หลังจากที่ เก้าสิบ นาทีเนี่ยเสมอ สี่สี่ แล้วก็ในช่วงต่อเวลาพิเศษอีก สามสิบ นาทีเนี่ยเป็นเอเวอร์ตันที่แซงชนะ ห้าสี่ ไปได้ครับ โดยที่วันนี้เอเวอร์ตันได้ ห้า ประตูจากทางโดมินิก คาเวิร์ตเลวิน ริชาร์ลิสันยิง สอง ประตู อ่า แล้วก็ หนึ่ง จุดโทษของกีฟี่ซิลสัน แล้วก็ไอ้เจ้าเบอร์นาร์ดครับเป็นฮีโร่ยิงในช่วงต่อเวลาพิเศษ สามสิบ นาทีนะฮะ ส่วนสเปอร์ได้ สี่ ประตูจากเดวิดอนซานเชสยิง สอง ประตู แล้วก็ที่เหลือมาจากอิลิกลาเมล่า แล้วก็แฮร์รี่เคนนั่นเอง ส่วนโปรแกรมในรอบที่ ห้า ยังเหลืออีก สอง คู่นะฮะ ค่ำคืนวันนี้วูฟจะเจอกับเซาแธมป์ตัน แล้วก็บาร์นสลีย์พบกับเชลซี เดี๋ยวนี้มาสรุปกันอีกทีนึงนะฮะ รอบก่อนรองชนะเลิศตอนนี้เข้าไปแล้ว หก ทีมด้วยกันมี แมนยู บอร์นมัธ แมนซิตี้ เลสเตอร์ เชฟยู แล้วก็เอเวอร์ตันครับ ยังเหลืออีกสองที่น่าจะเป็นใครต้องรอลุ้นกัน โดยที่ผลประกบคู่ในรอบก่อนรองชนะเลิศเดี๋ยวจะมีในค่ำคืนวันนี้นะฮะ ประมาณตีสองสี่สิบห้านาทีก่อนที่คู่ของบาร์นสลีย์กับเชลซีจะเตะกันนั่นเอง